ตำนานเริ่มต้นขึ้นเมื่อครั้งที่พญานาคและมนุษย์ยังอยู่ร่วมกันบนโลก พญาศรีสุทโธนาคราชผู้ครองนครบาดาลได้ขึ้นมาบนพื้นดินเพื่อสำรวจโลกมนุษย์ เมื่อถึงบริเวณที่เป็นคำชะโนดในปัจจุบัน ท่านพบว่าที่นี่มีพลังลึกลับและเงียบสงบ จึงเลือกสร้างดินแดนแห่งนี้เป็นทางเชื่อมระหว่างเมืองบาดาลและโลกมนุษย์ พญาศรีสุทโธนาคราชได้สั่งให้ปลูกต้นชะโนดเป็นจำนวนมาก ป่าแห่งนี้จึงเป็นที่สถิตของพญานาคและเหล่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คอยปกป้องดูแลสถานที่แห่งนี้ กล่าวกันว่าในคำชะโนดนั้นมีบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ที่เชื่อมต่อกับเมืองบาดาล ใครที่ต้องการเดินทางข้ามไปยังดินแดนพญานาคจะต้องมาที่นี่และผ่านพิธีศักดิ์สิทธิ์เพื่อเปิดประตูสู่บาดาล แต่ในขณะเดียวกันก็มีคำสาปที่ป้องกันไม่ให้มนุษย์ทั่วไปเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับเรื่องของพญานาคมากเกินไป หากใครทำผิดกฎหรือไม่เคารพสถานที่นั้น จะต้องเผชิญกับความลึกลับและอันตรายที่ไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้